แล้วมานทุกคนนะถ้าเสียงผมไม่ชัดนะครับผมไม่สบายนะจิ้งจ้าวหนาว,นาว,นาวทุกคนอากาศหนาวมากหลายคนก็จะคิดเหมือนกันนะมาดูตัวแรกนะทุกคนก็คือทนายนั่นเองเนะครับทนายเนี่ยครับจะโดนเนิอเรื่องความเร็วนั่นเองนะการเก็บความเร็วจากปกติเนี่ยครับจะได้ที่0.2%ต่อ18เมตรก็จะเหลือ0.14%นะครับต่อ18เมตรนั่นเองนะ แต่ย้ําก่อนนะครับถ้าเราเปิดแผนที่เนี่ยมันก็ยังได้คูณ2เหมือนเดิมนะแต่การคูณ2มันจะลดลงเลทุกคนเพราะว่ามันคูณ2จาก0.14ใช่ไหมละ่ะแต่ก่อนนะเวลาเปิดแผนที่วิ่งมันจะได้อยู่ที่0.4%นต่อ18เมตรแต่ทุกวันนี้ก็จะเหลือ0.28%ต่อ18เมตรนั่นเองนะทุกคน แล้วก็เปอร์เซ็นต์สูงสุดเนี่ยครับก็จะลดลงด้วยนะจาแต่กอนเ่ยครับเปอร์เซ็นต์สูงสุดจะอยู่ที่5%ก็จะเหลือ3.5%้นั่นเองนะทุกคนแต่โดยรวมเนี่ยครับผมยังรู้สึกว่าทานายยังเก่งอยู่นะเพราะอย่างอื่นมันยังอยู่ทุกคนแค่ลดเปอร์เซ็นต์ลงแต่เปิดแผนที่เนี่ยวิ่งแป๊บเดียวเนี่ยครับมันก็เต็มแล้วไอ้สาเนี่ยวิ่งไวอะเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังเก่งนะ แล้วผมต้องบอกก่อนนะครับว่าทีมงานเขาน่าจะเขียนจุดนี้ผิดนะทุกคนไอที่ตอนแรกเนี่ยครับผมเข้าใจว่ามันเป็นการบัฟนะแต่ว่ามันเหมือนข้อความตรงเนี้ยมันมีอยู่นะแต่ว่าข้อความอีกอันนึงเนี่ยครับมันไม่มีนะซึ่งผมคิดว่าอันนี้เขาน่าจะเขียนผิดครับเพราะว่าเข้าไปในเกมเนะี่ยมันก็ยังเป็นการปั่น5%ถึงจะได้ความเร็วในการถอนรหัส1%เหมือนเดิมอยู่นะทุกคนผมก็เลยคิดว่าข้อความมันนี้นครับเขาน่าจะเขียนผิดนะทีมงาน เราถามว่าเนิอลงแบบนี้แล้วเป็นยังไงผมก็ยังบอกแล้วว่ามันก็ยังเก่งทุกคนยังเล่นได้เล่นเหมือนเดิมแหละเพราะอย่าลืมนะครับว่าทานายเนี่ยมันเป็นตัวปันวน่นวัยทุกคนมันเป็นตัวปั่นวัยที่มันจูก๊เก่งครับถ้าเทียบกับตัวปั่นวัยตัวอื่นเนี่ยผมยังมองไม่เห็นเลยว่าใครจะเทียบทานายได้นะตอนนี้นะแล้วก็ตัวถัดไปนะครับจะถูกบัฟเข้ามาก็คือคนเฝ้าสุสานนั่นเองทุกคนการบัฟเนี่ยครับข้อแรกเลยนะจะลดระยะเวลาการขุดครับลง0.4ีวิ และระยะเวลาในการขึ้นก็จะลดลง0.2วิครับตอนที่ผมไปเล่นในเทสเบต้าทุกคนเชื่อไหมผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไวขึ้นเยอะมากครับแต่พอเอามาเปรียบเทียบกันดูกับเนี่ยช็อตบายช็อตเลยนี่สโลโมชันให้ดูเลยก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นนะเนี่ยเห็นไหมอ่ะเนี่ยผมจะลองวิ่งไปแล้วก็ขุดแล้วก็วิ่งต่อนะจะให้ทุกคนเห็นแล้วว่ามันต่างกันขนาดไหน ไอ้0.4วิกับ0.2วิเนี่ยทุกคนรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นไหมเอาจริงๆนะผมอย่างที่ผมบอกครับตอนที่ผมทดสอบในเบต้าเทสอะผมรู้สึกว่ามันไวมากแต่พอม,มาเปรียบเทียบกันดูกับเซิร์ฟเราอะรู้สึกว่าไม่ได้ไวขนาดนั้นอะแล้วเรื่องถัดไปดีกว่านะครับเรื่องถัดไปเนี่ยครับจะเป็นการบัฟครับทำให้คนขุดตอนที่ขุดอยู่แล้วโดนฮันเตอร์เนี่ยครับโจมตีด้วยย ตีขณะที่คนขุดกําลังขุดอยู่นีครับมันเห็นผลจริงๆนะว่าเช็ดเลือดช้าเพิ่มขึ้น10%จริงๆครับอันนี้มีข้อดีเยอะนะทุกคนเวลาที่เราไปหาฮันเตอร์เนี่ยครับแล้วฮันเตอร์ตีขุดเนี่ยเราก็จะสามารถมีโอกาสที่จะไม่โดนเบิ้ลครับสูงหรือไม่ก็มีโอกาสให้เพื่อนเราเนี่ยได้ฉีกสเปซไปไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะบางคนอาจจะบอกว่าเอา้าถ้างั้นฮันเตอร์ก็ต้องรอดอิไม่ไม่ไม่ไมตีก็ได้ ถ้าไม่ตีเนี่ยครับเราก็อาจจะได้ยื้อเฟสไปด้วยนะก็แลกกันไปมเม n a g e กันไปทุกคนคิดว่าไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะครับแล้วผมก็ัลนสงสัยครับว่าถ้าสมมุติว่าเรากําลังขุดอยู่เนี่ยตอนฮันเตอร์ตีฮันเตอร์จะติดเช็ดเลือดช้าไหมอ่าให้ทุกคนดูเลยนะปรากฏว่าไม่นะครับตอนที่กําลังขุดอยู่เนี่ยฮันเตอร์จะไม่ได้ติดเช็ดเลือดช้าครับเช็ดเลือดช้าจะไม่มีผล จะมีผลเฉพาะตอนที่เราขุดเสร็จแล้วเท่านั้นับย้ําว่าขุดเสร็จแล้วเท่านั้นนะเอาจริงๆผมอยากให้ปรับตอนที่กําลังขุดด้วยนะทีมงานด้ฟังอยู่อะเพราะว่าตอนที่กําลังขุดเนี่ยครับมันมันได้ใช้จริงๆนะตอนที่จุกอยู่แล้วแบบกําลังขุดอ่ะไหนๆก็เสียขุดไปแล้วใช่ไหมแบบเสียขุดไปแล้วก็ให้ฮันเตอร์เช็ดเลือดช้าหน่อยหรือจังหวะที่จะไปช่วยอย่างเงี้ยอาจจะยอมเสียขุดที่เหลือสักเซี่ยวนึงอะให้ฮันเตอร์ตีแล้วก็เช็ดเลือดช้าไปผมคิดว่ามันก็คุ้มอยู่นะแต่ย้ําก่อนนะขุดมันต้องเหลือสักประมาณแบบ เสียวหนึ่งหรือว่าไม่เยอะครับแล้วก็เป็นช็อตที่เราต้องโดนแผลแน่ๆอ่ะ,อะแล้วก็ขุดๆไปครับให้ฮันเตอร์ใช้เลือดช้านะแล้วก็ตัวถัดไปนะครับคือนักข่าวนั่นเองนะนักข่าวเนี่ยครับจะปรับตัวแฟนทอมครับหากไม่มีแผ่นไม้อยู่ข้างหน้าตัวแฟนทอมเนี่ยครับจะวิ่งตรงจนกว่าจะชนสิ่งกีดขวางนั่นเองนะทุกคนอันนี้คือการบัฟนะผมมองว่าคือบางครั้งเนี่ยครับเราอาจจะไปในที่ที่มันไม่มีแผ่นไม้อย,อย่างเงี้ยเราก็สามารถาเล็งเล็งให้มัน ตรงไปเลยก็ได้อย่างจุดเมื่อกี้เนี่ยครับเราก็สามารถเล็งให้ตรงไปเลยก็ได้นะเพราะบางทีเราต้องวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนจากาอี้อย่างเงี้ยแต่มันไม่มีแผ่นไม้เราก็สามารถอ่ะเล็งให้ตรงแบบไม่ต้องมีแผ่นไม้ก็ได้ครับผมมองว่าเป็นการบัฟนข้อนี้แล้วการบัฟข้อที่2ครับจะเพิ่มระยะการถ่ายรูปของนักข่าวเป็น15เมตรนั่นเองนะทุกคนแถมยังไม่หมดครับลดคูดาวให้จากปกตินะครับิวิ ก็จะเหลือ6วินั่นเองนะซึ่งบัฟมาเยอะครับนะข่าวนี่ผมรู้สึกว่าปรับมาแล้วมันก็โอเคแหละมันก็เก่งขึ้นมันทาให้การเอาตัวรอดเนี่ยครับตอนเริ่มเกมหรือโดนไล่เนี่ยมันก็เอาตัวรอดได้ดีขึ้นนะแถมเวลาไปช่วยจากอาอีที่ไม่มีแผ่นไม้เนี่ยครับก็จะมีโอกาสทําให้เข้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะับเพราะบางทีเนี่ยโอเคแหละอาจจะบอกว่าเอา้าปกติเขาก็ใช้บล็อกไม่ใช่หรอใช้ถ่ายแล้วก็บล็อกการโจมตีฮันเตอร์แบบ ให้ฮันเตอร์ตีปุ๊บแล้วก็ค่อยกดไทยก็ใช่ครับแต่สมมุติว่าฮันเตอร์อาจจะตีไม่โดนหรือกดไปแล้วแล้วฮันเตอร์ตีว่าวตีวุดอย่างเงี้ยเราก็สามารถได้ความเร็วในการขึ้นที่วิ่งไปต่อแทนที่จะวิ่งไปหาไม้แผ่นอื่น่ะก็ถือว่าปรับมาอาจจะใช้ประโยชน์ประมาณนี้ครับและมากับตัวถัดไปแล้วก็คือบุรุษไปสนีนั่นเองนะข้อแรกนะครับจะลดความซับซ้อนในการส่งจดหมายนั่นเองทุกคนเราเนี่ยครับจะสามารถเลือกได้จากการกดแท็บเลยทุกคนเหรอไหม ไอแสงข้างล่างเนี่ยครับมันคือการเลือกล่วงหน้านั่นเองเนะทุกคนการกดแท็บเนี่ยครับมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆทุกคนเห็นไหมเนี่ยคือสามารถเลือกได้เลยแล้วก็กดส่งเลยครับเวลากดเลขหนึ่งหรือว่ากดสกิลเนี่ยก็จะมีแค่การเลือกนะว่าจะส่งให้ใครเท่านั้นทุกคนซึ่งง่ายขึ้นเยอะมากครับก็แค่เลือกค้างไว้อทุกคนเลือกทิ้งไว้ว่าเราจะเลือกในการส่งอันไหนแล้วเราก็ส่งคล้ายๆกับนกเสียเลย ดีขึ้นเยอะทุกคนคนที่เล่นบน PC ีอจะเห็นผลเยอะมากนะส่วนใครที่เล่นบนมือถืออาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรครับแล้วก็เรื่องถัดมาครบจะเป็นการปรับแอนิเมชันให้การส่งจดหมายเนี่ยครับมันทําได้ไวมากยิ่งขึ้นนะทุกคนเห็นน้องมาไหมเนี่ยในเทสเ,เบต้าเนี่ยครับมันวิ่งออกไปก่อนนะมันวิ่งไปแล้วอะ่ะแต่ว่าในเซิร์ฟปัจจุบันเนี่ยครับยังไม่ออกตัวเลยอะ่ะ และการบัฟข้อสุดท้ายนะครับเมื่อบุรุษเป็นนีเนี่ยครับใช้หมาในพื้นที่ต่างระดับแต่ก่อนเนี่ยครับมันจะไม่สามารถขึ้นไปได้ในะทุกคนเห็นไหมถ้ามันเป็นที่แบบชันมากจริงๆเนะี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยครับดูจากฝั่งขวามือได้นะมันสามารถเคลื่อนที่ขึ้นได้ครับแต่วงเล็บไว้นิดนึงนะครับว่าอย่าใช้ชิดเกินไปทุกคนอย่าใช้ชิดแบบแบบนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยถ้าใช้ชิดเกินไปเนี่ยครับมันจะไม่สามารถใช้ได้น,ะนั่นเองนะมันจะเหมือนมันติดอะ ต้องขยบมานิดนึงครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ไปแล้วเนี่ยครับแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยหรือมันกลับมาเนี่ยแสดงว่ามันติดอะไรสักอย่างนะทุกคนเนี่ยอาจจะติดขอบบันไดหรือติดสังกิตขวางอะไรสักอย่างหนึง่งครับถามว่าปรับมาแบบนี้แล้วดีขึ้นไหมดีขึ้นเยอะครับในการใช้งานนะหมายถึงว่าในคนที่แบบไม่ใช่เมนบุรุษอย่างเงี้ย,ยแต่ถ้าเป็นคนที่เล่นบุรุษจนช่ำชๆแล้วผมรู้สึกว่า เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะอะไรขนาดนั้นนะคือมันก็ดีแหละปรับแอนิเมชันหรือปรับให้มันใช้งานในพื้นที่ต่างระดับได้แต่ก็นิดหน่อยครับโดยรวมอ่ะมันไม่เหมือนอย่างกับนักข่าวที่ลดคูดาวอ่ะอันนั้นอ่ะมันคือมันปรับจริงๆแล้วมันผับเห็นได้ชัดจริงๆแล้วก็ได้ใช้แน่ๆครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าบุรุษจะไม่ได้ใช้นะคือแอนิเมชันไวขึ้นมันก็ได้ใช้แต่มันนิดเดียวไงมันนิดเดียวจริงๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ต่างระดับมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะ เกมเกมหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ใช้พื้นที่ต่างระดับเลยก็ได้อาจจะเป็นแบบโรงงานอย่างเงี้ยอ่านั่นแหละทุกคนโดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นครับแต่ถ้าเทียบกับทนายผมรู้สึกว่าทนายยังเก่งกว่าเยอะนะทุกคนแล้วตัวถัดไปที่ทาให้นาเจมเนี่ยครบปวดหัวมากๆคือคนขายของเล่นนั่นเองนะทุกคนข้อแรกนะครับเมื่อเราใช้เครื่องดีดนะครับจะทําให้ออนิเมชันในการใช้งานตอนชาร์จนะย้ําว่าตอนชาร์จนะครับไวขึ้นทุกคนนิดนึงทุกคนดูดี๋ยวผมสโลโมชั่นให้ดูครับนิดเดียวจริงๆทุกคน เนี่ยลองดูเหมือนตอนที่กําลังวางเนี่ยครับจะวางได้ไวขึ้นเนี่ยทุกคนฝั่งขวามือเนี่ยครับคือปรับมาใหม่นะ <c oughs> เห็นไหมคือพอดูอย่างเงี้ยครับมันดูสมูทมากกว่าใช่ไหมฝั่งเบต้าเทสเนี่ยอ่ะนั่นแหละทุกคนแล้วก็ข้อถัดมาที่ทําให้นายเจมส์เนี่ยครับบนทีมงานไปหลายรอบก็คือข้ <c oughs> <c oughs> <c oughs> อ,อนี้นั่เนเองนะจะมีการปรับกําแพงอากาศครับในแมปสนามแข่งม้าน,นั่เนเองนะทุกคนซึ่งทีมงานก็บอกแล้วว่าบางแห่ง <c oughs> ไอ้เราก็ขี้สงสัยซะด้วยแห่งนั้นมันคือแห่งไหนผมก็ไปหามาจนเจอให้ได้แล้วมันคือตรงนี้นั่นเองนะทุกคนปกติเนี่ยครับเซิรฟ์ฟเราปัจจุบันเนี่ยมันจะดีดไม่ผ่านนะเนี่ยมันจะติดรับกําแพงอากาศแต่เบต้าเทสเนี่ยครับมันจะสามารถดีดผ่านได้นะอันนี้ผมบอกก่อนนะทุกคนจุดอื่นผมลองมาแล้วผมลองมาเป็นชั่วโมงทุกคนจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นจุดนี้ครับจุดนี้ผมก็ลองแล้วทุกคนมันก็เซิรฟ์ฟเราก็ทําได้นะครับเนี่ย ในการวางเครื่องดีดแต่ว่าพอดีดไปแล้วเนี่ยครับมันต้องล่อนทุกคนมันค่อยจะผ่านครับจุดที่ทุกคนเห็นเหล่านี้ครับคือเป็นจุดที่เขาไม่ได้ปรับนะแต่ว่าในในในเจมก็อัดไปแล้วอัดไว้เยอะซะด้วยเอา้าม่ทุกคนดูแล้วกันเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าจุดนั้นจุดนี้หรือเปล่าในเจมไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทําไม่ได้แล้วผ่านไม่ได้นะอ่ะโดยรวมถามว่าเป็นยังไงบ้างปรับมาก็ดีขึ้นรับชาร์จแล้วก็วางได้ไวขึ้นแต่พูดตรงๆว่ากระแทบไม่ต่างอะไรจากเดิมนะคือก็ดีขึ้นแต่ว่าดีขึ้นแค่ เดียแล้วก็ตัวถัดไปนะครับคือคนป่วยนั่นเองนะทุกคนคนป่วยนะครับจะเรียกว่าการปรับมันก็ไม่เชิงหรอกทุกคนมันจะเป็นการปรับแมปสนามไมา้เคลเบอร์นั่นเองนะก็จะเป็นการปรับกำแพงอากาศครับหรือว่าฮิตบ็อกนั่นเองทุกคนค,คล้ายๆกับคนขายของเล่นนั่นแหละเขาเขียนบอกครับว,ว่าจะสามารถขึ้นได้แค่ทางเดียวซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นบันไดทางขึ้นครับเนี่ยที่เราจะสามารถดึงได้แบบนี้เห็นไหมเนี่ยดูฝั่งขวามือทุกคนเนี่ย คือทางขึ้นเนี่ยรับเราถึงจะดึงแล้วก็ปีนได้นะแต่ทางอื่นเนี่ยมันดึงแล้วมันปีนไม่ได้ในทุกคนยแต่บางทีมันก็มีหลุดเหมือนกันนะอาจจะเป็นบั๊กนะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมบางทีมันก็สามารถแบบอยุยยูดีมันก็โผล่มาเห็นไหมโผล่มาให้ปีนได้แต่จริงๆแล้วมันปีนได้แค่ทางขึ้นในทุกคน หรือทางบันไดแต่ว่าเราสามารถใช้ตะขอดึงแบบนี้ได้นะเนี่ยดึงขอบหน้าต่างแล้วก็พุ่งเข้าไปครับเนี่ยแบบนี้ก็ได้ครับนี่ก็เทสเบต้านะที่ทุกคนได้เห็นอยู่เนี่ยถามว่าปรับมาแล้วเป็นไง no comment ครับไม่มีอะไรเลยแทบไม่ได้ปรับอะตัวละครน่ยมันปรับแบบมากกว่าและมาถึงตัวที่น่าจะสําคัญที่สุดในรอบนี้ครับนั่นก็คือเคาบอยนั่นเองเนะทุกคนเคาบอยเนี่ยครับจะมีการปรับที่ข้อที่1น,นะทุกคนเห็นเป้าไหมเนี่ย มันจะมีขีดขีดขึ้นมาให้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องเล็งทุกคนใช่ไหมเน,นี่ยข,ขีดขีดคล้ายๆกับเกมคีเปอร์อ่ะกลางหน้าจอปกตินะครับมันจะไม่มีนะทุกคนดูฝั่งซ้ายได้ครับฝั่งซ้ายนี่คือเซิร์ฟเรานะฝั่งขวาคือเบต้าเทสแลบแล้วก็ข้อ2นะครับจะลดระยะเวลาแอนิเมชันในการคว้างเชือกนั่นเองเนะทุกคนคือจะคว้างเชือกให้ได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นการดึงเพื่อนดึงแผ่นไม้ดึงเครื่องถอดรหัส หรือว่าดึงเพื่อนจากลูกโป่งหรือดึงผ่านฮันเตอร์เนี่ยครับก็จะไวขึ้นมากๆด้วยนะเดี๋ยวทุกคนดูได้นะไวขึ้นเยอะจริงๆแล้วเนี่ยตามนี้เลยนะเห็นไหมคือในเทสเปต้าตอนนี้ทุกคนมันเหมือนโคบอยอ่ะมันแกว่งเชือกน้อยลงอะ่ะทุกคนลองดูนะเนี่ยถึงจะกดแบบกดสกิลไปเลยแบบไม่ต้องเล็งอะ่ะเห็นไหม เซิร์ฟปัจจุบันเนี่ยครับเซิร์ฟเรามันจะมีการหมุนเชือกแกว่งประมาณรอบ2รอบอะแล้วค่อยป่าออกไปแต่ว่าเทสเบต้าตอนนี้ครับมันป่าออกไปเลยมันไม่ต้องแกว่งทุกคนซึ่งประหยัดเวลาได้เยอะนะโดยเฉพาะการข้ามฮันเตอร์เนี่ยมันไวขึ้นเยอะมากทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยการกระโดดข้ามฮันเตอร์เนี่ยครับมันไวขึ้นเยอะจริงๆทุกคนและข้อ3ครับปรับปรุงเชือกของขบอยให้เล็งเป้าหมายได้ดีมากยิ่งขึ้น นี่นะเวลาที่เราดึงไม้เนี่ยครับดึงแผ่นไม้หรือว่าผู้รอดชีวิตเนี่ยเห็นไหมอ้าวเอะระบบอาจจะพลาดเล็กน้อยอ่ะลองดูใหม่อ่ะโอเคแสดงว่ามันก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นทุกคนอ่ะก็ตามนี้แล้วแต่มันก็ดีขึ้นนะเนี่ยถ้าเราเล็งเต็มเต็มที่เนี่ยครับแล้วก็เล็งให้มันอยู่ห่างจากไม้หน่อยเห็นไหมมันก็สามารถดึงได้แล้วอย่าลืมว่านี่คือพื้นที่ต่างระดับด้วยนะแถมผู้รอดชีวิตเนี่ยครับอยู่ ถัดไปจากแผ่นไม้ด้วยและก็ข้อสนะครับไม่สามารถดึงผ่านพื้นที่ต่างระดับที่มันต่างกันเกินไปได้ทุกคนเนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ยยังพอดึงผ่านนะทุกคนเนี่ยลองดึงดีๆเนี่ยครับยังพอผ่านอยู่ทุกคนลองชาร์จดีๆถ้าจุดนี้สามารถดึงได้เนี่ยมันก็ยังเป็นจุดโกงที่าวอ,อยสามารถเล่นได้อยู่นะจุดเนี้ครับวันแทบเนี่ยมันไม่ได้ชัวร์ว่าจะดึงได้ขนาดนั้นนะ แต่ถ้าชาร์จเต็มๆเนี่ยครับดึงได้นะทุกคนยังดึงได้ครับเนี่ยชาร์จเต็มๆยังดึงได้นะแต่วันแทบนีครับดึงไปแล้วบางทีมันไม่ติดทุกคนเปอร์เซนต์ติดเนี่ยครับมันก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะถ้าจะเอาชัวชาร์จดีกว่าครับเนี่ยเห็นไหมดึงตั้งหลายรอบทุกคนอย่าลืมว่าสกิลมันมีติดครูดาวสิบวีนะมันไมเหมือนแบบนี้นะเนี่ยครับกว่าจะติดนะ แน่ทุกคนจะสงสัยว่าเอา้าเขาบอยดึงมาแล้วทําไมมันเป็นแบบนั้นอ่ะแต่มาดูนี่ก่อนเนี่ยครับพื้นที่ต่างระดับอย่างเช่นข้างบนเนี่ยก็ดึงไม่ได้นะครับดึงผู้รอดชีวิตจากลูกโป่งไม่ได้นะเห็นไหมทุกคนดึงฮันเตอร์ได้ครับแต่ว่าดึงผู้รอดชีวิตไม่ได้ไม่ได้จริงๆถ้ามันสูงเกินไปนะแต่ถ้าต่างระดับไม่มากเกินไปเนี่ยครับพอได้อยู่อ่ะย้ำก่อน แต่ถ้าต่างแบบคนละชั้นไปเลยชั้น1กับชั้น2องเี้ยไม่ได้ครับและก็ข้อ5นะครับคือการรีเวิร์กสกิลทุกคนถ้าสมมติว่าคาวบอยเนี่ยครับอุ้มเพื่อนร่วมทีมหรือว่าใช้บวงบาดึงเพื่อนร่วมทีมจากลูกโป่งเพื่อนร่วมทีมคนนั้นเนี่ยครับจะติดอยู่ในสถานะล้มอ่ะทุกคนเห็นภาพไปเดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้ดูครับนี่เลยนะทุกคนจะอยู่ในสถานะล้มครับและไม่สามารถรักษาตัวเองได้ในขณะที่อยู่บนหลังคา่าบอยทุกคน แต่เพ kind of ื how how ่อนร่วมพิมพ์คนนั้นเนี่ยครับจะได้ความเร็วในการดิ้นไวเพิ่มขึ้น15ครับที่ขาบอยดึงมานะสมมติว่ากําลังดิ้นอยู่ใช่ไหมกำลังดิ้นอยู่แล้วถูกขบอยดึงมาเนี่ยครับก็ยังอยู่ในสถานะล้มสมมติว่าขบอยวางแล้วฮันเตอร์อุ้มต่อเนี่ยหลอดดิ้นไวหรือว่าหลอดลูกโป่งเนี่ยครับมันจะเพิ่มขึ้น15นนั่นเองนะทุกคนคล้ายๆกับตอนที่ฮันเตอร์อุ้มแล้วคนป่าชนเนี่ยหลอดดิ้นไวเนี่ยครับมันก็จะเพิ่มขึ้นนนเววลาาาที่่่่คปชแต อ่าชนแล้วไม่หลุดอ่ะทุกคนแต่ข้อดีของการปรับมาแบบนี้ครับคือเราจะสามารถดึงวันแถบลัสโซได้นั่เนเองทุกคนนี่เป็นไงยังจาชื่อได้ยู่นะวันแถบคืออะไรอยู one ่วันแถบคือการที่ฮันเตอร์อุ้มพึ่งเสร็จทุกคนแล้วเราเนี่ยครับสามารถดึงมาได้เลยนั่นแหละครับคือข้อดีที่ปรับเข้ามานะคือแรกกันอนะ่ะทีมงานบอกว่าอ่ะอยากดึงวันแถบใช่ไหมเมนคอร์บอยก็บน่นกันแล้วว่าโอ้ขอดึงวั ap, นแถบในยนดึงวนะันแถบเลยไม่ทีมงานทีมงานก็บอกอ่ะดึงก็ดึงไป แต่ว่าขอล้มได้ไหมถ้าดึงอยู่บนลูกโป่งเนี่ยขออยู่ในสถานะล้มได้ไหมแต่ถ้าดึงอยู่บนเก้าอี้เนี่ยครับก็ไม่ได้อะไรนะก็ยังอยู่ในสถานะเจ็บเหมือนเดิมครับเนี่ยหรือว่าอุ้มเพื่อนปกติมันก็อยู่ในสถานะนั้นนะย,ยกเว้นตอนอยู่บนลูกโป่งเท่านั้น,นครับที่จะอยู่ในสถานะล้มคือถ้าล้มอยูกย่ก็ยังจะล้มอยู่บางคนอาจจะถามว่าเอ้าแล้วถ้าดิ้นหลุดล่ะดิ้นหลุดเนี่ยครับเราก็จะสามารถดึงมาในสถานะเจ็บได้นะถ้าสมมุติว่าเพื่อนเราดิ้นหลุดแล้วเราดึงพอดีอะทุกคน พอจะเห็นภาพไหมทุกคนเชื่อไหมผมโมโหบอทจริงๆผมดึงพยายามดึงวันแถบประมาณ3นาทีมันมันไม่ติดเนี่ยพอมันจะติดมันจะวางแล้วตอนอัดคลิปนะเนี่ยพอมันดึงดึงติดอ่ะมันดึงติดนะทุกคนเมื่อแคแต่มันวางทันทุกคนแต่พอทําได้อ่ะครั้งที่ทําได้ดันไม่ได้อัดแล้วดันทารอบเดียวได้เลยนะผมก็เซ็งทุกคนโคตรเซ็งเลยอะไรก็ไม่รู้มันเหมือน เหมนบอดมันรู้ว่าเราอัดอ่ะมันมันไม่ให้เราทำได้ดีๆอ่ะเสีงสิ่งอ่ะแล้วอย่าเพิ่งนอกเรื่องกันไปไกลนะหลายคนอาจจะยังสงสัยเหมือนผมอยู่นะว่าอ้าวแล้วอุ้มมาแบบเนี้ยอุ้มตอนล้มเนี่ยถ้าโดนตีมาเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาบอยเนี่ยครับมีความสามารถอย่างหนึ่งนะคือการที่เวลาที่อุ้มเพื่อนผู้หญิงจะรับดาเมจสองแผลหรือถ้าอุ้มเพื่อนผู้ชายจะแบ่งดาเมจไปคนละทีแต่ถ้าอุ้มมาตอนล้มแบบเนี้ย คนที่อยู่บนลูกโป่งเนี่ยก็ไม่สามารถรับดาเมจได้อยู่แล้วเราต้องรับดาเมจเต็มๆหรอซึ่งไม่ใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอให้ดูแล้วกันทุกคนต้องบอกตรงๆแล้วผมพยายามลองหลายหลากหลายวิธีแล้วทุกคนบอดมันไม่ยอมตีตอนอุ้มแล้วผมก็เลยไปเซิร์ชนะในช่องบิลลี่บิลลี่ทุกคนก็เลยได้เห็นแล้วว่าเอ้ยเนี่ยเนี่ยตอนโดนตีเนี่ยต่อให้เป็นตัวละครหญิงหรือตัวละครชายก็ไม่มีผลนะเขาบอยเนี่ยครับก็จะเจ็บแค่หนึ่งครั้งเท่าเดิมครับ ยกเว้นเพื่อนคนนั้นเนี่ยครับไม่ได้อยู่ในสถานะล้มนะถ้าไม่ได้อยู่ในสถานะล้มเนี่ยครับก็ยังนับตามปกติตามเดิมแล้วเวลาที่อุ้มเพื่อนผู้หญิงในสถานะเจ็บไม่ใช่ล้มนะหรือในสถานะปกติก็จะรับดาเมจแทน2แผลครับแต่ถ้าเป็นตัวละครชายก็จะแบ่งกันไปคนละแผลนะแต่ถ้าอยู่ในสถานะล้มคบอยเนี่ยครับเวลาโดนตีก็จะเจ็บแค่แผลเดียวเท่านั้นในทะุกคนต่อให้เป็นตัวละครหญิงหรือตัวละครชายบางคนอาจจะถามว่าทำไมนายเจมย้ำบ่อยขนาดนี้ ผมไม่อยากให้ทุกคนสงสัยนะว่าเอยมันยังทําอย่างนั้นทําอย่างนี้ได้ไหมอ่ะก็ประมาณนี้ครับแล้วลก็ข้อที่7นะครับเมื่อเขาบอยดึงเพื่อนจากลูกโป่งสําเร็จนะครับฮันเตอร์จะเห็นตําแหน่งของเขาบอยนั่นเองนะซึ่งอันนี้ก็ต้องถูกครับเพราะว่าถ้าดึงมาแบบเอยอยู่ดีๆไม่เห็นว่าเขอบอยดึงมาจากตรงไหนอ่ะมันดึงวันแถบไปทุกคนฮันเตอร์มันก็ต้องเห็นแล้วถ้าไม่เห็นนี่บางทีก็หลงเลยนะแต่อันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกรอบนึงว่าถ้าดึงตอนที่เพื่อนยังไม่อุ้มลูกโปง่งยังไม่ขึ้นลูกโป่งเนี่ยดึงตอน จะเห็นด้วยไหมอ่ะอันนี้ก็ต้องมารอทดสอบกันครับแต่คิดว่าไม่น่าเห็นหรอกมั้งหรือเมนขาวบอยคิดเห็นยังไงก็อ,อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะทุกคนแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ต่อด้วยนะส่งไ้เพื่อนด้วยคนระับว่าผมทํานานมากทุกคนพูดตรงๆเลยวันหนึ่งก็จะเสร็จเดโอวไม่ใช่วันหนึ่งดนะ้มั้งสองวันนะ่ะทําไปด้วยก็เอาเจลเจลไอ้ล,อลดไข้ย่าแปะในปะากเลย <Bro. S 1> โอ้อ่อะอ่ะ,อะ,อะลืมพูดเลยเขาวบอยเนี่ยครับถามว่าปรับมาแบบนี้แล้ว เป็นยังไงก็ต้องพูดตรงๆครับว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะแต่มันดึงวันแถบได้เลยทุกคนโดยรวมอ่ะผมว่าดีขึ้นและเก่งขึ้นนะคือสมมติว่ามันมีบางจังหวะที่เราอาจจะต้องซับเพื่อนแบบสุดๆอ่ะมันสามารถไฮลิชไฮรีเทิร์ได้แล้วค่าวบอยเนี่ยสามารถทุ่มสุดตัวเสี่ยงสุดตัวได้อ่ะเอาตัวเองไปถวายแผลสองแผลไปเลยอย่างเงี้ยคืออุ้มมาตอนเพื่อนอยู่บนลูกโป่งใช่ไหมเราก็โดนตีมาแผลหนึ่งพอฮันเตอร์อุ้มอ่ะเพื่อนสมมติว่าอยู่ไกลแล้วก็ดิ้นหลุด เราก็ดึงเพื่อนขณะดที่หลุดถ้าเป็นตัวละครหญิงเราก็จุกแทนเลยแต่ถ้าเป็นตัวละครชายเนี่ยครับอาจจะต้องอาจจะต้องปล่อยให้เขาจุกนะแล้วก็รอรอดึงเป็นชอ็ชอตเอาทุกคนเพราะไม่งั้นเนี่ยครับถ้าโดนตีก็ล้มคู่อ่ะเพราะถ้าเป็นตัวละครหญิงอะ่ะมันไฮรีชไฮรีเทิร์นได้ไงคือต่อให้โดนตีมาเราล้มแต่เพื่อนยังไปต่อได้แล้วย้ำนะเป็นตัวละครหญิงกับตัวละครชายนี่แบ่งชัดเจนครับเขาบอยหรือไม่แล้วก็อุ้มมาแล้วก็วางไกล พอวางใกลๆหรือจุดที่มันห่างเกาอี้เนี่ยครับเราก็รอดึงแล้วรอดึงขู่ๆเข้าไปให้เขาวางแบบนั้นเนี่ยครับก็มีโอกาสหลุดสูงแล้วนะยิ่งเป็นเพื่อนที่เอาดิ้นไวมาเนี่ยครับผู้รอดชีวิตที่เอาดิ้นไวมายิ่งมีโอกาสในการดิ้นหลุดสูงมากๆครับถ้าคอมโบกับเอมมาเนี่ยน่าจะเห็นผลเยอะๆจริงๆนะหรือไม่ก็เป็นเก้าอี้แบบหลัง2ชั้นแบบส,สนุกอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามันมีเกาอี้แค่ตัวเดียวอะ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยครับมีเพื่อนที่นั่งไปแล้วก็บินไปแล้วเนี่ย มีโอกาสหลุดสูงมากทุกคนโดยรวมผมมองว่าดีขึ้นเยอะยครับถ้าทําวันแถบได้นะเขาบอยมันก็จะเป็นเขาบอยอีกครั้งหนึ่งแล้วปกติเนี่ยเขาบอยพูดตรงๆนะมันคือก่อนจะปรับมาแบบเนี้มันทําอะไรไม่ได้เลยทุกคนจะไปอุ้มขู่เขาคือมันต้องรอชาร์จเชือกเต็มอะ่ะมันทำอะไรไม่ได้ลแล้วพอแต่ดึงเขาก็วางแค่นั้นแหละเขาก็หรือไม่เขาก็ใช้สเต็ปในการวางแล้วก็อุ้มแล้วก็วางแล้วก็อุ้มไปวางเก้าอี้อ่ะแค่นั้นเลยแต่ปัจจุบันนี้ก็ ขาบอยกลับมาแล้วใช้คํานี้ได้เต็มปากนะเขาบอยกลับมาแล้วทุกคนและสิ่งที่กลับมาเหมือนกันนะครับเติมก็อย่าลืมเติมผ่านล้าน The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือเติมได้ทุกเกมพร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษสกินใหม่แพ็คใหม่เกมใหม่ one stop service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด24ชั่วโมงสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at the h u n shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกใหม่อย่างน้องเฮนรี่เจนสันด้วยนะครับที่สมัครหยิบแปลงกันเข้ามานะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องบัตเอรอนหรือว่าคุณอ้ําโอเคแล้วก็นายเอบอยสิบสามซ่า,ซา,ซาแล้วก็น้องวลัยรักนะครับแล้วก็น้องจจตตาฟ็อกฟิกฟ็อกซี่นั่นเองนะแล้วก็น้องธันเนต์นั่นเองนะครับโอ้โหนี่คือคนที่อยู่กันมาอย่างยาวนานนะเอา,อาง,ง่ายๆคือตั้งแต่เปิดเมมเบอร์ได้ทุกคนแล้วผมจะเอาคลิปของสกินกีตะมารวมเลยนะทุกคน สก,กินกีตะคือสก,กินม่วงสก,กินนี้นั่นเองเนะทุกคนจะมาขายวันที่1มกราคมแล้วสวยไม่สวยให้ทุกคนตัดสินแล้วกันเดี๋ยวรีบลงคลิปไม่ทัน ส่วน coa 7ก็เช่นกันแล้วไม่อยากเปลืองสล็อตในช่องนะรวมๆกันนี่แหละ <Freedom S 1> ม,มัดในคลิปเดียวจะจบ,จบ Who wrote the rest note? ก็อย่างที่หลายคนพูดกันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นน้องๆในช่องเราเนีรอบนี้ครับมาในตีมโลกที่ล่มสลายนั่นเองทุกคนก็ผมก็สงสัยเหมือนกับทุกคนแหละว่าโลกล่มสลายแล้วรอบหน้าจะมาแบบแบบไหน่ะ หรือเป็นการเกิดใหม่ของโลกเลยไหมอ่าแบบอาดัมกับอ,อิฟอ,อ่ะอาทํานองนั่นอะอ is finally <sighs> <sighs> the so-called glory it's just fools opinionatedness in the quest for the unknown a of และอย่าลืมผมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแปลงฟันกันด้วยนะครับแล้วก็ Merry Christmas กันอีกรอบหนึ่งด้วยนะทุกคน